วันนี้ ช่างเรา ไปทอดแหได้ แหเดียวครับนี่ บ้านสวนจอมยุทธแม่น้ำตะโคงนะครับ มีแหเดียวเอามาปลดที่บ้านเลย แหเดียวนะครับแหเดียว
กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยไหม
ปลากลุ่มเขาเรียกปลากลุ่มจอมยุทธมาดูนี่ครับ นี่ปลากลุ่ม
อธิบายที่จอมยุทธ นี่
เอาอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
ตัวใหญ่ๆ นะ
มันเป็นปลากลุ่มเขาเรียกปลากลุ่มครับ
อ่า นี่มัดไว้นี่มีสองชั้น นี่ชั้นหนึ่ง โอ้ ตัวใหญ่ ๆ นะ
ตัวเล็กๆก็ตัวใหญ่ๆ
แหเดียวนะครับ พอเลย
ทุกคนอาจงงว่า
นี่
เฮ้ย แต่มันมีเหเดียวแล้วทำไม
นี่
มันมีแบบนี้อ่ะ ก็ก็มันติดกันนี่
แหเดียวแหเดียว
แต่มันไม่ใช่
นี่
ก็หากินแบบบ้านๆนะครับ บ้านสวนจอมยุทธเรา
ก็จะหายใจไม่ออกคากตาด้วยเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายตอนเขาทอดแหนะ จะได้เห็นวิธี
เพิ่งทำมา
อ่าล่วงแล้วครับ จอมยุทธปลดเป็นไหมครับปลดปลากันนะ
นี่กดเป็นอยู่กดกดให้
นี่ลูกเอาเอาออกอย่างนี้นี่นี่เดี๋ยวพ่อสอนวิธีเนี่ยเอาออกเอาออกทางนี้นี่นี่
แอบ
นี่
ไอ้ถอย
ผลงานผลงานพรานเสือเมฆเนี่ย เห็นไหม
อุ๊ยปลาน้อย เดี๋ยวช่วยเอง มันกัดขาดเลยนะเนี่ยขาด
ทั้งว่าอัน
นี่เขาเอาออกอย่างนี้ครับนี่
นี่
มีปลาอะไรนะจอมยุทธตัวเนี้ย มีปลา
มาเลย
ปลาน้อย
นี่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 จอมยุทธตัวอ๋อไม่ใช่นึกว่าปลา
โอ้เราอยู่กับแม่น้ำไม่จริง
อือหือ ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เราหาไม่เก่งเท่าเขานะครับ นี่แหเดียวนะครับนี่แหเดียว
เสือก็จะชอบหาปลานะ เสืออยากมีส่วนร่วม เสือไม่ต้องไม่ต้อง
เหลือมีส่วนด้วย
จอมยุทธปลาฉลาม
บ้าอ่ะล้างมือก่อนขอเช็ดหน่อยคนอ่านเช็ดบ่า
มีคนแกล้งหมาแล้ว
นี่แหเดียวกระมังหนึ่งนะครับ
โอ้โห เสื้อจำยุทธนะ
อ๋อแม่น้ำธรรมชาตินะครับปลาแม่น้ำธรรมชาติอร่อยมันปลาแม่น้ำมูลนะครับ นี่ แม่น้ำ
มันไม่เจ็บจริง
โอ้โหโอ้ยโอ้ยทำแรงแท้ครับไม่ต้องห้อยหยุ่มเห็นบ่
อืม
มาจะลามปราบเข้าปาก
อืม
เฮ้ยเฮ้ยปี ง
อันนี้คือ
ปิ้ง เก็บแล้ว
ใช่เหรอ โอ้ นี่ ตัวใหญ่
ปลาอย่างเดียวเลย
มีแต่ตัวอ้วนๆ
ๆอ้วนๆเนาะ เอามาปิ้งนะ
อืม
นี่ครับ
เยอะมาก เอามาปิ้งอยากกิน
อืม
อยู่บ้านเรานะครับหากิน
ปิ้งมาตั้งนานแล้ว
อุ้ยจอมยุทธครับ
ง่ายๆนั่งนี้นะครับ
จอมยุทธเสื้อขาวลูกออกไปก่อนเร็วมันสกปรก
ไม่เป็นไรหรอกซักเอา
โอ้ชักลำบากเลย
ทำยังไงจับยังไง
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหเดียวนะครับ
แค่เดียวพอเลย
ข้างบ้านสวนจอมยุทธนี่แหละครับ
นี่นี่นี่
หากินเนี่ย
ตรงนู้นเนี่ยเห็นไหมราวสะพานนะคะเนี่ยเนี่ยตรงนั้นแหละเขาไปยืนบนสะพานแล้วก็ก็ทอดลงมา
กินน้ำลาย อ
นี
ตัวเบลอเลยนะครับกินตัวเบลอนะครับ
่ อืม
จำยุทธกินกินเป็นไหม
ไม่รู้ว่า จักตัวน่าจะมีไข่
มีไหมไม่มีหรอก
ไม่ยังไม่ถึงหน้าไก่มัน
เนี่ย มีไข่แน่เลยตัวนี้
ยังไม่ใช่ฤดูปลาวางไข่ตัวมันใหญ่เฉยๆลูกเนี่ยเห็นไหมให้ท่านผู้ชมดูดิ
อ้วน
ใหญ่ขนาดไหน
อ้วน
อ้วน
ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมีย
อ้าว
น่าตัวเมียมั้ง
เสือเลียปากแผลบๆโอ้นี่ ได้กะละมังหนึ่งเลยครับ
ไม่ใช่เว้ย
นี่พี่โฟก
กูเราได้ตัวมองเจ็ดเส้น
เหม็นด้วยน้ำตะโคง นี่ตัวเล็กกับตัวใหญ่เลย เท่ากันไหมนี่ไม่เท่ากันนะครับดิเท่ากันไหมไม่เท่ากัน
อืมหมดยังฟุก
อืมเดี๋ยวสองตัว
มันนั่นหลายกว่านี้อีกที่มือฝนตก
ขอเช็ดหน่อยเช็ด
มันมัน
เฮ็ดห่านวันแห่แห่เนี่ยนะ
มันเดียวเอง
ล้างเงื่อนเลย
ไอ้
ห่านวันแห่ไหม
ก็ที่วันบนไหน
ล้างเงื่อนนี่ละ
เออเฮ็ดจังเฮ็ดบ่ได้ยากหรอก
มืออื่นจัง
ตะปูตั้งหาโลหกโลเนาะซื้อไว้ไหม
หมดแล้ว
ไม่ก็บ่อึดพูดไม่โยคะเต็ม
เอ๊ะพ่อปวดอยู่ลูก
เยอะมาก ดูข้างบนบ้านสวนจะวินนะครับดิ
นี่เรียบร้อยครับนี่
นี่
แล้วเดียวพอเลย
โอ้
ข้างบนบ้านสวนจะวิน
ดึงกำลัง
แหเดียวจอมยุทธครับ เสือนี่ แล้วได้กินปลาทอดแล้วนี่
ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
เอามาไว้กินเลยเร็ว
นี่แหเดียวครับ แหเดียวพอเลย ประมาณสักกี่โลนี่ห้าโลได้นะห้าหกโล นี่ครับนี่ก็ เป็นปลาแม่น้ำตะโคงนะครับนี่
ปลาขาวเนาะเรียกว่าปลาขาว
อยู่ แถวแถวบ้านเรานี่แหละครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับเขาเรียกปลากลุ่ม
อันแนวมาใส่เอา
เอาตัวนั้นนี่เอาตัวนั้นโชว์หน่อยตัวนั้นใหญ่
เนี่ยเราแรกวีนมาใช่ไหม
สี่หาอยู่แล้วนี่สี่ศูนย์สี่
อืม
อืม
ใหญ่มาก
ก็เอามือมา
สองศูนย์หลอดมัดยังวะอันสองหาไหมพุดปัดพุดปัดออกโอ้
ไปทอดต้ม โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่
เจอกันพรุ่งนี้ได้เจออีก
ครับ
ตอนที่ทอดปลา